Ladies and gentlemen สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ความคิดของผมในหัวข้อ Future Land กันนะครับ ว่าโลกอนาคตจะเป็นยังไง โลกในแบบของผม ฮัลโหลครับพ่อ ครับ โอเคครับพ่อ ได้ครับได้ ผมชอบถ่ายรูปมากเลยครับ เพราะมันสามารถบันทึกความทรงจำในอดีตได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้ ตลาดสันติสุขเริ่มซบเซาลง เพราะมีการซื้อของผ่านทางออนไลน์มากขึ้น และผมคิดว่าในอนาคต ตลาดสันติสุข ก็คงจะต้องปิดไปอย่างน่าเสียดาย ผมว่าในอนาคต ตึกรามบ้านช่องจะดูสูงใหญ่ขึ้น และมีรูปร่างที่ดูดีมากยิ่งขึ้น มีการนำสายไฟลงดินหมด และทำให้ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ผมว่าสถานีรถไฟหาดใหญ่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ อาจจะมีรถไฟความเร็วสูง ทำให้สามารถเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ผมเลยอยากจะลองนั่งจังเลย ในอนาคต ผมว่าทุกคนคงจะหันมาใช้รถไฟฟ้ากันหมดแล้วล่ะครับ ซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และน่าจะมีราคาที่ไม่สูงมากด้วย
มา มา มากินข้าวได้แล้ว
ครับ This is a ข้าวยำแสนอร่อย ไก่ต้มขมิ้นกลิ่นหอมเกินห้ามใจ เม็ดหัวครกหลาน้ำผึ้งหอมหวานน่ารับประทาน ขนมมดลูกโตๆ ไข่ครอบฟองโตๆ อร่อยจุใจ สตอครับสตอ สดๆจากต้นครับ แกงไตปลาถึงเครื่องถึงเนื้อเข้ากันอย่างลงตัว Well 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 พวกคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้วพวกคุณคิดยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมแล้ว โลกอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่ก็ยังมีสิ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาจากอดีตเลย คุณคิดว่ามันคืออะไร ผมให้เวลาคุณคิด3วิ 3 2 1สำหรับผม มันก็คือธรรมชาติ เพราะถึงโลกจะพัฒนาไปมากแค่ไหน แต่ธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจของมนุษย์ได้ดีเลยทีเดียว ก็ดังความหมายของสัญลักษณ์หยินหยางนั่นแหละครับ ทุกสิ่งต้องมีของคู่กันเสมอ